ประชาชนตำรวจทุกคนต้องดูแลอยู่แล้วครับผมก็ปัญหามีไว้แก้ครับปัญหาไม่ได้มีไว้ สร้างเรื่องสร้างเหตุ ให้มันวุ่นวายไปอีกนะครับผมฝากด้วยครับไหนๆก็ท่านถามเองนะครับ ผมฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยว่าบางครั้งบางเรื่องก็อย่าไปกระตุ้นให้มัน ก็ต้องทำใจให้เป็นกลางบ้างนะครับอย่าไปกระตุ้นหรืออย่าไปบางข่าวมันก็สมควรกับเวลาแล้วน่าจะซาไปบ้างนะมันไม่มีทีท่าเลยนะครับผมก็มองว่าสังคมมันจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขนะ เราต้องเอาให้พี่น้องประชาชนเสพข่าวแล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์กับองค์กรตำรวจนะครับผมทำให้มันเกิดประโยชน์กับองค์กรตำรวจแต่อย่าไป ค่อนแคะไฟแคละกับบุคคลต่างๆซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จริงแต่ผมว่าเรามาช่วยกันร่วมกันพัฒนาองค์กรตำรวจมากกว่าครับผม
ถึงขั้นต้องปฏิรูปหรือเปล่าคะท่าน เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ ฝ่ายก็พยายามที่จะพูดบอกให้ปฏิรูปองค์กรตำรวจนะคะท่าน ในความรู้สึกของท่านนะคะเอาในความรู้สึกของท่านก็ได้ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับคำว่าปฏิรูปเนี่ยพูดกันมาโอ้โหตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับผมจำได้ แล้วมันก็คือหลายองค์กรก็เป็นแบบนี้นะครับว่าปฏิรูปไหมปฏิรูปไหมนะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลที่คนเรามันตอนนั้นผมว่ามาพูดถึงเรื่องการพัฒนาองค์กรตำรวจดีกว่านะครับว่าจะพัฒนาอย่างไงให้ปัญหาต่างๆมันเบาบางลงเป็นเครื่องมือในการทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสงบสุขนะครับผมว่าเป็นการพัฒนานะครับเป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นต่อยอดกันขึ้นมานะครับแต่จะด้วยรูปแบบไหนก็ต้องไปว่ากันกับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีคือผมเองก็คงไปเกี่ยวข้องไม่ได้ <laughs> แต่ก็เพียงพูดได้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ค่ะท่านคะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ อย่างล่าสุดคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเขาตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องที่มีการสรรหาปปช ในเรื่องของที่ คุณสุรเชษฐ์เนี่ยค่ะส่งจดหมายไปถึงปปชเนี่ยว่ามันมีความไม่ชอบมาพากล แล้วก็บอกว่าทำไมสสกับสวซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบ รอดูเรื่องนี้อยู่ค่ะ มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะครับมันก็เป็นเรื่อง นะครับมันเป็นเรื่องตอนนี้สภาปิดอยู่นะครับสภาปิดอยู่ก็เดี๋ยวถ้าเปิดสภามาก็คงจะมีกันนะครับแต่ผมบอกเลยว่า เราพยายามอย่าไป เสียนะองค์กรปปชองค์กรตำรวจนะครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าผมว่า จำเลยซัดจำเลยนี่ก็เขาไม่รับฟัง <laughs> ทางกฎหมายคืออย่างนี้นะครับผมเองผมก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรืออาจจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องไปให้สภาตรวจสอบครับสภาก็คงจะมีขั้นตอนแล้วแต่ช่วงนี้ปิดสมัยประชุมอยู่นะครับผม
โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณทุกคนครับ
ผบ.คะ
รักษาการครับ
ค่ะ โอ๊ตไงคะ ให้เลย
ครับ
ในส่วนของคดีในส่วนของคดีที่มีผู้บริหาร Google ถีบหน้าเจ้าที่ตำรวจได้รับอะไรฮะ
เรื่องไหนนะครับ
อ่าน Google ถีบหน้า ตำรวจรองผู้กำกับ จราจรกลางได้รับรายงานหรือยัง กรณีเมาแล้วขับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานนะครับแต่ว่ากรณีที่กระทำต่อเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยมันมีกฎหมายบัญญัติความผิดไว้อยู่แล้ว ถ้าได้รับรายงานก็คงจะต้องว่าไปตามกฎหมาย ครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 ตอนนี้ยังไม่มีลูกน้องท่านใดรายงานให้ท่านทราบเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวผมไปดูนะครับใครที่ทำผิดกฎหมายก็เราก็ดำเนินการอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องของหัวหน้าหน่วยนั้นที่จะดำเนินการก่อนที่จะถึงผมเป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าตำรวจทำหน้าที่นะครับแล้วใคร กระทำละเมิดต่อกฎหมายเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอยู่แล้วนะ มีอะไรไหมครับ
มีขออนุญาตด้วยความเคารพเรื่องกรณีที่มีท่านรองสุรเชษฐ์จะตั้งป้อมฟ้องหรือว่าถึงขั้นให้นิยามว่าท่านต้องติดคุกเนี่ย ตรงนี้ท่านได้ยินมั้งป่ะฮะ
ครับ วันนี้มีหลายคนนะคิดว่าผมคงไม่มาแถลงข่าว แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นผลงานที่เราต้องยกย่องและชื่นชม และจะมากำชับตำรวจภูธรภาคหนึ่งในเรื่องการขยายผลการตรวจยึดทรัพย์ ในกลุ่มขบวนการนี้ และผมคิดว่า สื่อคงจะถามผมนะครับ ถ้า ผู้สื่อข่าวถามว่า ในเรื่องของการฟ้อง ถึงขนาดว่าผมจะต้องติดคุกอะไรเนี่ยนะครับ การดำเนินการ ทุกขั้นตอน ใน อำนาจและหน้าที่ที่ผมเป็นรักษาการนะครับผมได้ยึดถือปฏิบัติตามกฎหมายพรบตำรวจแห่งชาติ และกฎกตร.อย่างเคร่งครัด ในการพิจารณาเรื่องข้อเท็จจริง และความร้ายแรงแห่งคดีนะครับ การที่จะนำมาตราใดมาใช้เนี่ย เป็นเรื่องที่ฝ่ายหน่วยการ ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานชาติเนี่ยได้มีการประมวลเรื่อง โดยใช้ระยะเวลาหนึ่ง และเสนอให้ผมเนี่ยได้พิจารณาไปตามบทบัญญัติของกฎหมายทุกอย่างนะครับ เมื่อผมตัดสินใจ ที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆแล้วเนี่ย ผลที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยผมมีหน้าที่ ที่จะต้อง ชี้แจงหรือแก้ต่างในกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติ แล้วก็เป็นเรื่องปกติครับที่ ผู้ถูกกล่าวหาหรือถูกดำเนินการทางวินัยร้ายแรงนะครับ ทุกกรณีครับไม่จำเป็นต้องเป็นท่านรองผบ.ก็ท่านมีสิทธิ์ที่จะ ไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม หรือกปคตร.ซึ่งเป็นคณะ ที่เกิดขึ้นใหม่ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี 65 แล้วก็แน่นอนครับเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะไป ฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะครับแล้วก็ทราบว่าจะมีการฟ้องร้องต่อศาลอาญาทุจริตกลาง ผมถือว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบของผู้ถูกกล่าวหาทุกคนไม่ใช่เฉพาะท่านรองผบ.นะครับ เป็นสิทธิ์โดยชอบของทุกคนและผมก็มีหน้าที่ในการแก้ต่างหรือชี้แจงข้อเท็จจริงไป อันนี้เตรียมพร้อมแล้วก็รอรับอยู่แล้วไม่ได้หนักใจด้วยซ้ำไปนะครับ คำถามที่ตั้งกับผมมาเนี่ยผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่า ผมเป็นรักษาการ นะไม่ใช่ผบ.เป็นรักษาการเพียงแต่มีหน้าที่และอำนาจเช่นเดียวกับผบ.ตร.นะครับ ผมคิดว่าผมมีหน้าที่อะไร ที่จะทำให้ตำรวจเนี่ย ปรับทัศนคติและค่านิยม มาสู่ความเป็นตำรวจอาชีพได้ผมจะทำทุกอย่างนะครับแล้วก็ ในเรื่องที่ควรจะพัฒนาตำรวจไปในทิศทางใด ให้เป็นที่ยอมรับและศรัทธาของประชาชนนั่นคือหน้าที่ผม นะครับ สิ่งเหล่านี้คือที่ปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชนนี่คือหน้าที่ผม หน้าที่ของตำรวจทุกคนที่ต้องทำ เมื่อไม่กี่วันนี้เนี่ยผมไปที่ ค่ายพระราม 6และค่ายนเรศวร ไปทำไม ผมไม่ได้มาสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเลยนะครับแต่ผมต้องการไปดูว่าสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ย จัดการประชุมสัมมนาและมีการประกวดการแข่งขันของนักวิทยาศาสตร์ ผมต้องการไปดูด้วยตาผมเองว่าเขาทำอะไร และผมเองในฐานะรักษาการผมจะพัฒนาหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานที่ต้องพิสูจน์ทราบพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ สนับสนุนงานสืบสวนสอบสวนอย่างไร จะต้องใช้งบประมาณพัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาระบบเครื่องมืออย่างไงผมไปเห็นกับสายตาผมแล้วผมต้องทำอะไร นะครับแล้วผม ไปที่ค่ายพระราม 6ทำไมไปดูนักเรียน ในโครงการโรงเรียนของตชด.ซึ่งเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพอยากจะเป็นนักเรียนที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนทุกระดับชั้นไปดูอย่างนั้นดีกว่า มานั่งคิดเรื่องที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้นะครับผมขอนำเรียนอย่างนี้ดีแล้วกัน
การเซ็นเนี่ยฮะท่านเซ็นด้วยใช้การใช้ดุลพินิจแต่การใช้ดุลพินิจเนี่ยท่านเลือกที่ใช้ออกไว้ก่อนซึ่งเป็นลำดับขั้นตอนสุดท้ายเลยตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นการตัดสินใจที่มีปัจจัยอื่นมาแทรกแซงไหม
ไม่มีปัจจัยใดมาแทรกแซง ผมเคยให้ข้อมูลให้ข่าวไปแล้ว การพิจารณาเป็นไปตามข้อเท็จจริงพยานหลักฐานความร้ายแรงแห่งคดี และเหตุที่ออก ไว้ เหตุที่ให้พักหรือออกราชการไว้ก่อนนั่นก็เป็นไปตามบัญญัติไว้ในกฎหมายทุกประการนะครับ ไม่มีการใช้ ความรู้สึกส่วนตัว อคติใดๆนะครับผมถึงยืนยันว่าผมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่จะใช้สิทธิ์โดยชอบธรรม ผมยอมรับในเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
แต่การกล่าวอ้างที่ระบุว่าการใช้มาตราข้อ8
ว่าจะเป็นเรื่องนี้นะเรื่องยาเสพติดแล้วก็ที่สำคัญก็ การผบ.
ไม่ดังฮะด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีช่วยครับ
ตร.
ไม่เป็นไรเชิญเลยครับไม่เป็นไร
คืออย่างนี้นะครับท่านรักษาการผบ.ตร.เนี่ยท่านก็ทำไปตามอำนาจหน้าที่ของ ตามพรบตำรวจแห่งชาติท่าน อดีตท่านรองบิ๊กโจ๊กนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ต่างให้ตัวเองนะครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพสองข้างนะผมว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมนะเอาเรามาเรื่องยาเสพติดนะเดี๋ยววันหลังท่านวันนี้ท่านยังบอกว่าถ้าไม่กล้าหาญจริงไม่มาแถลงข่าว <laughs> ผมพูดได้เลยนะวันนี้ถ้าไม่กล้าหาญจริงคงไม่มาแถลงข่าวกลัวคำถามผู้สื่อข่าวนะครับผมว่ามันก็เป็นคำถามซ้ำๆเดิมๆนะครับผมก็ทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์แล้วก็มีที่จะตอบโต้ทางกฎหมายนะครับ
ไม่ ขออนุญาตนะท่าน
ครับเอาแค่นี้แหละพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
รัฐมนตรีช่วยขอคำถามสุดท้ายเพราะว่าการมันจะทำให้ไอ้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันยากต่อการบริหารของผบ.ตร.อนาคตเนื่องจากมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วในการบริหารของรักษาการเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคโดยเฉพาะทางท่านรองสุรเชษฐ์ก็มีการใช้ข้อมูลในเรื่องของข้อระเบียบพรบตำรวจระหว่างปี 47 ในเรื่องของข้อ 8 และปี 65 ในเรื่องของ 120 ซึ่งมันย้อนแย้งกันในเรื่องของการที่ ไปบังคับใช้กับเขาเนี่ยตรงนี้ช่วยอธิบายหน่อยนะฮะว่า
โอเคครับเดี๋ยวผมตอบสั้นๆเลยนะการพิจารณาผมเนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมาย ของตำรวจ และกฎกตล.พิจารณาไปตามข้อเท็จจริง นะครับข้อเท็จจริงพฤติการแห่งคดีและความร้ายแรงแห่งข้อเท็จจริงนะครับ การที่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยจะอ้างเรื่องกฎกตล.หรือกฎหมายใดเนี่ยผมบอกแล้วว่าเป็นสิทธิ์ของท่านเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับก็ไปว่ากันในกระบวนการพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมว่าไปนะครับ ผม ขอให้สื่อมวลชนเนี่ย ได้ถ่ายทอดคำพูดผมสู่ตำรวจทั้งประเทศ ผมอยากให้ตำรวจทั้งประเทศเนี่ย หันหน้าทำงาน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ อย่าได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการบริหารงาน ของสำนักงานชาติผมไม่เคยคิด ผมยังเดินหน้าทำงานอยู่นะครับแล้วก็ วันๆผมคิดว่าจะทำอะไรเพื่อตำรวจและประชาชน ผมคิดอยู่แค่นี้ ดังนั้นอยากให้ตำรวจทุกคน ทำงานในหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ไม่ต้องคิดอะไรไปมากกว่ามีหน้าที่อะไรทำไปนะครับ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำเพื่อประชาชนอย่างจริงจัง ความเชื่อมั่นและศรัทธาจะกลับมาโดยที่ตำรวจเองก็จะไม่รู้ตัวเลย ผมขอความร่วมมือกับตำรวจทั้งประเทศอย่างนี้ดีกว่านะครับ
แล้วการกล่าวหาว่าท่านไปหลอกนายกเป็นคนสุดท้ายซึ่ง
เดี๋ยวก่อน ขอบคุณครับ ท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะ ท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะ ท่านเป็นผู้บัญชาสูงสุดของชาตินะ ผมก็คือตำรวจคนหนึ่งเท่านั้นเอง จะเอาอะไรไปหลอกลวงระดับบริหารประเทศได้ครับ ด้วยสติปัญญา ด้วย ความคิดต่างๆเนี่ย ผมจะไปหลอกอะไรท่านท่านเป็นนายกเอาละครับอยากให้ช่วยกัน บอกตำรวจทุกคนนะครับผมเองก็ไปไหนก็จะบอกตำรวจทุกคนว่าท่านต้องทำอะไรท่านต้องทำอะไรผมจะไม่เคยพูดเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวจะบอกให้ตำรวจทำงานไป ถ้าใครไปรังแกพี่น้องประชาชนใช้หน้าที่และอำนาจ โดยมิชอบ ผมดำเนินการตามวินัยตำรวจ อย่างเด็ดขาดแน่นอนนะครับแล้วตัวผู้บัญชาการทุกหน่วย ผมมั่นใจว่าพร้อมจะเดินหน้าไปกับผมนะครับ อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้นเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนนะครับ
ท่านคะสรุปแล้วท่านเป็นคู่ขัดแย้งกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าคะ
<laughs> ผมไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกับใครไม่เคยแต่ใครจะมองยังไง ก็ว่ากันนะครับแต่ว่าผมไม่เคยคิดจะขัดแย้งและยังถือว่าผมให้เกียรติกับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอางี้ ผมมีเรื่องที่ต้องทำมากกว่าการจะไปปลดป้ายชื่อคนอื่นนะ ถ้าจะปลดนะ ทำไมผมไม่ปลด ท่านผบ.ทำไมไม่ปลดท่านลอย ผมมีเรื่องอื่นที่ต้องทำมากกว่าการไปปลดป้ายนะครับ ส่วนใครจะปลดก็ไปเรื่องพิสูจน์กันไปผมไม่เอาสมองกับเวลามาทำเรื่องอย่างนี้หรอกครับ คำพูดที่ผมเคยให้ไว้ตอนที่หน้าห้องศรีอนนท์ชั้นสองว่า ผมให้เกียรติทั้งสองท่าน สัจจะวาจาเป็นเช่นไร คำว่าให้เกียรติต้องมีในวงการตำรวจนะครับผมให้เกียรติเสมอ โอเคนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ ใครๆหนาวๆร้อนๆนะ รู้ได้ไงว่าเขาหนาวๆร้อนๆเขาไม่ได้ป่วยเป็นไข้โควิดนิดหน่อย เอานะเดินหน้ากันไปเดินหน้ากันไปนะครับ
ครับขอโทษนะครับผมว่าคงจบผมว่าท่านมาถามนี่ดีกว่าเนี่ยวันนี้มีทั้งปืน มีทั้งบัญชีนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเสี่ยงขนาดไหนนะครับที่ไปจับกุมเนี่ยเขามีอาวุธด้วยแล้วมีบัญชีที่จะต้องต่อเนื่องต่อผมว่ามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หมายถึงประเด็นของยากุซ่า ออกความคืบหน้าณขณะนี้ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานในประการแรกก่อน รวบรวมพยานหลักฐานและก็เสนอ ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะ ทั้ง3คนก็เป็นคนญี่ปุ่น2คน แล้วก็ คนไทย1คนครับ ครับ ตอนนี้เรา ก็มีครับมีข้อมูล เรามีพยานหลักฐานว่าก็เดินทางไปที่ชายแดนของประเทศไทยแล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้ว นะครับแล้วก็แต่ณขณะนี้ก็เรามีมาตรการในการดำเนินการท่านกับประสานการปฏิบัติกำลังดำเนินการอยู่เพื่อให้ได้ตัวมาครับ ไม่ได้มีในเรื่องของการพาหลบหนีไปเองในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นนะครับ เป็นช่องทางธรรมชาติครับ ก็ณขณะนี้เบื้องต้นยังอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะครับกำลังดำเนินการขอเวลาให้เจ้าที่ตำรวจเราดำเนินการนะครับ
ครับนั่นก็เป็นการ แถลงการของ เรื่อง ยาเสพติดนะครับในวันนี้ ถือไม้ให้หน่อยนะ
ใช่ จับมือกันครับทุกเรื่อง
ผมว่าต้อง
แก๊งทวงหนี้ยาเสพติดบ่อนการพนัน
คืออย่างนี้ถ้าอำเภอกับจังหวัดผู้กับกับนายอำเภอจับมือกัน ปัญหายาเสพติดมันก็จบเลย ไม่มีทางที่ไม่รู้ใช่ครับผมงั้นผมฝากที่เลยนะครับผมครับ
ยังถามไม่หมดอีกเหรอ
จังค่ะพี่ขอรบกวนหน่อยความเหมือนพี่โจ๊กก็บอกว่าพี่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะเป็นผบ.ตร.คนต่อไปอะค่ะพี่ท่านรู้สึกยังไงอะค่ะพี่
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนและวงการตำรวจ เขารู้ดีนะว่าผม คิดในเรื่องของการทำงาน นะ ถ้า เรื่องการจะเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็นแต่เป็นเรื่องที่ การพิจารณาของคณะกรรมการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือกตล.นะครับ เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ เป็นคณะกรรมการในการพิจารณามากกว่าเราอยากหรือไม่อยากครับ
เขาบอกว่าท่านร่วมกับแก๊งสี่ปอเพื่อสกัดขาเขาไม่ขึ้นเป็นผบ.ตร.ครับท่าน
ดูเหมือนบิ๊กโจ๊กเนี่ย
<laughs> ก็ว่ากันไปเลยครับนะผมไม่ได้
ยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดที่มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กรับราชการถูกต้องตามกฎระเบียบ แล้วก็ไม่มีการสกัดในการเรื่องของการเป็นผบ.ตร.ใช่ไหมครับท่าน
การใช้อำนาจนะครับแล้วก็การพิจารณาเนี่ยของผมเองในฐานะรักษาการเนี่ย ผมได้พิจารณาจากกฎหมาย แล้วก็กฎกตล.แล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้อง อย่างถี่ถ้วนนะครับส่วนผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยจะเห็นเป็นประการใดหรือคิดอย่างไรเนี่ยก็เป็นมุมมองของผู้ถูกกล่าวหาอยู่แล้ว
แต่ดูเหมือนว่าทางท่านน่ะหรือว่าสำนักงานตำรวจคงคิดมาดีแล้วในการที่มีคำสั่งครั้งนี้ทำไมบิ๊กโจ๊กถึงได้กล่าวหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งตัวท่านร้ายแรงอย่างนั้นเลยฮะท่าน
บอกแล้วครับว่าเป็นสิทธิ์ที่ท่านคิดได้อยู่แล้ว เราไม่จำกัดสิทธิ์ความคิดของใครหรอกครับคิดได้แล้วก็ ผมเองเนี่ย ที่ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการพิจารณามาโดยละเอียดรอบคอบแล้วใช่ครับใช่ครับแต่ว่า ถ้าจะไปคิดว่าผม พิจารณาผิดพลาดจากกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะคิดได้พิจารณาได้ก็เข้าสู่กระบวนการของ องค์กรที่จะรับเรื่องนี้ไปกปคตลศาลปกครองหรือแม้กระทั่งที่พูดว่าจะไป ฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตกลาง ครับ
มันเป็นไปได้เลยคนระดับท่านหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะพลั้งเผลอในข้อกฎหมาย ไม่งั้นเนี่ยเท่ากับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันจะต้องถูกฟ้องกลับหรืออะไรเลยไหมกับการที่มาโกหกเนี่ย
พี่ยังคิดได้เลยว่าคนระดับท่านจะพลั้งเผลอได้เหรออะไรเงี้ยครับ ก็บอกแล้วเป็นมุมมองของแต่ละคนไปนะครับ
มีความกังวลไหมครับว่ามันจะกระทบต่อหน้าที่การงานหรืออาจจะถึงขั้นต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ไม่กังวลครับไม่กังวลแล้วก็ อะไรที่มันจะต้องเกิดขึ้นจากดุลพินิจขององค์กรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับ ไม่ได้กังวลเลยครับ
เหมือนทางท่านบิ๊กโจ๊กก็ฝากถึงท่านเหมือนกันนะครับว่าศักดิ์ศรีเรื่องของตำรวจครับว่าสุดท้ายแล้วท่านจะเลือกที่จะลาออกหรือจะติดคุกอันนี้มองว่ายังไงบ้างครับ
ผมเลือกแต่ทำงานอย่างเดียว เลือกแต่คิดจะทำงานอย่างเดียว เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าวันๆผมจะนอนจะตื่นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรแม้กระทั่งเมื่อวานตอนเย็นก็ได้คุยกับทางแพทย์ใหญ่ อยากจะบอกความคิดของผมนะครับว่า เรื่องศักดิ์ศรีเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ย เราก้าวมาเป็นตำรวจเนี่ย เราต้องเตรียมรับสถานการณ์นี้ในเรื่องหน้าที่การงานอยู่แล้วนะครับ แต่ผมอยากจะถ่ายทอดความคิดว่าทุกวันทุกเวลาเนี่ยผมคิดแต่เรื่องของการทำให้ตำรวจดีขึ้นยังไง ดูแลบำรุงขวัญตำรวจยังไง เมื่อวานก็ได้มีการคุยกับทางแพทย์ใหญ่ ในเรื่องของโครงการเนี่ยที่ผมบอกทางแพทย์ใหญ่ว่า เรามีบุคลากรทางการแพทย์ออกไป ดูแลพี่น้องประชาชนกับตำรวจที่อยู่ห่างไกลแล้วก็โอกาสจะเดินทางเข้ากรุงเทพมาเนี่ยไม่ค่อยมี กับเรื่องของการรับข้อมูลมาให้ผม ว่าตำรวจครอบครัวตำรวจเนี่ยที่ยังเจ็บป่วยรักษาตัวอยู่เนี่ยมีที่ไหนบ้างผมจะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมไปดูอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกว่าวันๆผมคิดอยู่แค่เนี้ยผมไม่คิดเรื่องจะติดคุกติดตารางหรืออะไรเลยนะครับเพราะผมก็ ถือว่าการที่ผมออกคำสั่งตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงแล้วก็ให้ออกราชการไว้ก่อนเนี่ย เป็นเรื่องของการพิจารณาจากข้อเท็จจริงพยานหลักฐาน แล้วก็ใช้กฎหมายบทบัญญัติที่ ถูกต้องด้วยนะครับส่วนจะคิดอย่างไรเนี่ยก็เป็นมุมมองและความคิดของแต่ละคนเอง
แต่ในส่วนช่วงเวลาที่มันมีการส่งตัวกันตรงนั้น ระหว่างปลัดสำนักนายกกับสตชเนี่ยช่วงเวลาตรงนั้นถือว่าหมิ่นเหม่ในข้อกฎหมายไหมที่ทำให้รองสุรเชษฐ์เนี่ยมาฟ้องร้องครั้งนี้ท่าน
คือตัวท่านผบ.ต่อศักดิ์และท่านสุรเชษฐ์